PIGER WORKS เริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบ PIGER WORKS เกิดจากวิศวกร สอง คนที่รักและก็หลงใหลในเสน่ห์ของบลูยีนร่วมกันสร้างกางเกงยีนขึ้นมาจากแรงบันดาลใจที่คิดว่าทำไมเราไม่ทำสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดขึ้นมาเองเลยล่ะ
You know, if you don't help me, darling, I'll have to find myself somebody else.
แรงบันดาลใจในการออกแบบจากคำว่า Modern Vintage คือเป็นความวินเทจที่ร่วมสมัย
I might mop the floor, but you help me, baby. You know,
ผ้าที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นผ้าจากเครื่องทอในสมัยโบราณ เป็นเครื่องทอ เครื่องทอหน้าแคบ เครื่องทอลักษณะนี้มันจะมีริมผ้าอยู่ที่ขอบซ้ายขวา เน้นทั้งในเรื่องของการปั่นด้าย การย้อมสีเส้นด้าย เราเอาจากในสมัยอดีตนะครับมาเย็บเพื่อให้มันมีกลิ่นอายหรือว่าฝีเข็ม หรือว่าวัฒนธรรมการเย็บต่างๆในสมัยอดีต เอามาใช้บนรูปทรงในสมัยใหม่
when I walk, you walk with me. When I talk, you talk to me.
ความใส่ใจในในในวัสดุหรือว่าชิ้นงานต่างๆของเราครับ เราค่อนข้างทุ่มเทกระดุมเงินนะครับ หรือว่า silver button นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ PIGER WORKS เลย อย่างป้ายหนังนะครับ เราใช้หนังม้านำเข้าจากอเมริกานะครับ เป็น horse hide หนังทุกชิ้นเนี่ยเราตัดด้วยมือนะครับ แล้วก็มาปั๊มร้อนในโรงงานของ PIGER WORKS เอง
You got to help me. I can't do it all by myself. You got to help me, baby. I can't do it all by myself. You know, if you don't help me, darling, I'll have to find myself somebody else.
สิ่งที่เราออกแบบมันคือความสวยงามและความคงทนที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
I might mop the floor, but you help me, baby.
You know, if you don't help me, darling, I'll find myself somebody else.
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานของ PIGER WORKS มักจะไม่ตัน มักจะไม่มีจุดจุดสิ้นสุด เราพัฒนางานของเราได้เรื่อยๆ เราทำของเราเอง เราพบปัญหาของเราเอง อีกวันเราแก้ไข อีกวันเราสร้างสิ่งใหม่ อีกวันเราพบปัญหาใหม่ อีกวันเราสร้างสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นมันคือการพัฒนา
When I walk, you walk with me. When I talk, you talk to me.
คำว่า handcraft สำหรับ PIGER WORKS มันไม่ได้หมายถึงการใช้มือทำงานเท่านั้น
By myself.
แต่มันหมายถึงพวกเราใช้มือและหัวใจทำงานที่เรารักออกมา เราจึงภูมิใจที่จะใช้คำว่า Handcraft by PIGER Works.
With me. When I talk, you talk to me. Oh, baby, I can't do it all by myself. You know, if you don't help me, darling, I'll have to find myself somebody else. Help me, help me, darling.